Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something
สวัสดีเพื่อนชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เป็นวันที่30 เดือน 10 เวลาประมาณ9โมง10 นาทีนะครับผมที่ผมกำลังอัดอยู่นะครับผม ช่องของผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนหรือไม่ได้มาแนะนำให้เพื่อนๆมาเทรดตามนะฮะ และที่สำคัญผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอัปเดตกราฟกันนิดหนึ่งนะฮะเป็นเจ้าน้องหมาทั้ง2ตัวนั่นเอง สำหรับเจ้าชิบะนะครับผม ใน short term เนี่ยผมก็ได้มองเห็นว่ามันเป็นแบบยืนพักตัวได้ดีนะครับ เนี่ยนะครับประมาณนี้ครับผมมันกำลัง ยืนที่แนวรับพยายามแบบว่ายืนไหวนะฮะเนี่ยในเส้นสีเหลืองๆของผมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นแนวรับใหญ่ในกรอบสีเขียว ซึ่งเราผ่านขึ้นมาได้แล้วเป็นเป้าของเราเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นแนวรับใหญ่ตอนนี้ก็เหมือนเนี่ย ดูท่าว่ามันจะเบรกไปทางไหนนะฮะเพื่อนๆก็ค่อย follow ตามไปทางนั้นนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะฮะแล้วค่อยตั้งจุด stop loss ข้างใต้เลยก็ได้อะไรแบบนี้นะครับผมที่สำคัญคือการตั้งจุด stop loss นะครับซึ่งเป้าของเราต่อไปเป็นตรงไหนก็คือการเบรกขึ้นไปยืนที่บริเวณ เนี่ยนะฮะ 0.00009 ประมาณนี้นะฮะ เป็นเป้าต่อไปนะครับหรือจะเป็นเนี่ยเส้นฟิโบพอดีที่ 2.618 เนี่ยนะครับผม ประมาณ 0.00009 เนี่ยประมาณนี้นะครับผมซึ่งจะเป็นเป้าหมายต่อไปของเราสำหรับเจ้าชิบะซึ่งมันก็น่าจับตามองไว้นะครับสำหรับใน short term อันใกล้นี้ว่ามันจะ เอายังไงต่อมันจะเลือกทางไปทางไหนนะครับเราค่อย follow ไปทางนั้น นะถ้ามันเบรกตรงนี้ไปทางไหนก็แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่ยังไม่มีของสำหรับคนที่มีของก็เตรียมตัวลุ้นกันได้เลยนะครับในเร็วๆนี้เดี๋ยวเราไปดูน้องหมากันนะครับ น้อง Dogecoin น้อง Dogecoin แผนของผมผมได้บอกว่ามันถึงเป้าแรกของผมแล้ว แล้วผมก็ได้ขายทำกำไรไปแล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้บอกว่าผมได้ออกมารอดูสถานการณ์ก่อนว่ามันยืนไหวไหมผมก็ได้บอกเพื่อนๆไปแล้วว่าถ้ามันยืนไหวเนี่ย แล้วเราค่อย follow ตามไปตรงบริเวณนี้ก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ เพื่อมันจะไป test ที่ 0.3699 แต่ถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยมันจะไหลลงแบบนี้แบบที่ผมได้วาดไว้เส้นสีส้มผมยังวาดไว้อยู่เลยนะครับ ซึ่งผมมองว่า พฤติกรรมน้องหมาเนี่ยมันจะชอบแบบลงให้แบบตกใจเล่นๆก่อนแล้วค่อยขึ้น ซึ่งพฤติกรรมมันจะเป็นแบบนี้อยู่บ่อยๆเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ เมื่อมันเบรกขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ ปึ๊บ มันจะขึ้นอยู่ประมาณ 2 รอบ นี่ 1 2 อันนี้ 1 2 แล้วเนี่ยมันจะลงเนี่ยครับ แล้วทะลุสามเหลี่ยมลงมาอีกเห็นไหมครับ อันนี้ใน short term นะครับ เนี่ยผมก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นไปได้นะครับ ที่มันอาจจะลงมาที่ อันดับแรกที่แน่มันลงมาแล้วเนี่ยที่ผมได้ตีไว้คือเส้นสีชมพู ก็คือที่ 0.28 นะราคาปัจจุบัน ใครที่ยังไม่มีของเนี่ยก็อาจจะแบ่งไม้เข้าก็ได้นะครับ หมายความว่าถ้ามีเงิน 100 บาท แบ่งเข้าเป็น 50 กับ 50 บริเวณนี้ที่ 0.26 ประมาณนี้สำหรับเจ้าน้องหมานะครับผม ใน long term ผมก็ยังมองว่ามันยังโตไปได้อีกนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะวางแผนนะครับ อันนี้ผมวางแผนใน short term สำหรับคนไม่มีของเฉยๆนะครับผมว่าเป้าต่อไปเราจะอยู่ที่ 0.3699 นะครับสำหรับผมนั่นเองเรามองไปทีละ step ก่อนนะครับผม โอเค ผมก็จะมาอัปเดตประมาณนี้นะครับผมแล้วคลิปอื่นๆผมก็อยากให้เพื่อนลองไปเปิดดูนะครับผมเนี่ยที่ผมได้อัปเดตไว้คือ มันสำคัญมากๆเลยนะครับผม ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ ช่องของผมนะครับผม ก็ใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วถ้าผู้ติดตามผมครบ 2,000 คนเมื่อไหร่ ผมจะมาแจกเหรียญเหรียญหนึ่งฟรีทันทีนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มแจกนะฮะ ก็ยังไงอย่าลืมเป็นเหาฉลามเหมือนผมนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆได้ตังค์ทุกคนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ